โอมเพียงขอให้เป็นรถ
ย รถมาไงครับเนี่ยอ้าว
ลงพื้นที่มีไรให้
อย่าบอกนะ ไม่ได้ดิ เอาจริงเหรอ รถมันมาชนเอง อ่ะดิ อ่ะ มีอะไรให้ มา หน้าโหดจริง ตาแบบ
อุ้ยอุ้ยส่งธานอสมาให้
อ๋อ อ๋อ
ตัวละครน่ารักปุ๊กปิ๊กเลย โอมเพียงขอให้เป็นรถ
อ๋อ ไม่ได้แก้แป๊บนึง <laughs> แก้ก่อน อ้าย ตุยสองนะครับ